เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ทรงนำข้าราชการนักเรียนนายร้อยและประชาชน เดินวิ่งเขาชะโงกซูเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เส้นทางเริ่มจากลานหน้ากองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ผ่านหน้าอาคารพิพิธภัณฑ์ร้อยปี ไปสิ้นสุดยังกองวิชาประวัติศาสตร์ ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า รวมระยะทาง แปดร้อยห้าสิบ เมตร สำหรับกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดนครนายก และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ให้เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไป ทั้งยังส่งเสริมให้ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการออกกำลังกาย เพื่อให้กำลังพลโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า หน่วยราชการและประชาชน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตลอดจนเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำไปสู่การสร้างเครือข่ายสุขภาพ และพัฒนาสัมพันธ์ระดับบุคคล โดยนำรายได้จากการจัดการแข่งขันทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงาน และพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขัน เดินวิ่งเขาชะโงกซูเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ในประเภทระยะทาง สามสิบสาม กิโลเมตร ระยะทาง สิบหก กิโลเมตร ระยะทาง สิบ กิโลเมตร รวมทั้งพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศ การแข่งขันยิงปืนการกุศล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สี่สิบสอง คน และผู้ชนะเลิศการแข่งขันเครื่องบินเล็ก จำนวน แปด คน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ นายพงพยมวาสภูติ ณ เมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนคร ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี นายพงพยมวาสภูติเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นบุตรของนายพันนพโรจนวิพาทกับนางสมพรสุนทริน ต่อมาในเชื่อมวาสภูติกับหม่อมราชวงศ์สุพรรณพิมพ์ทองใหญ่ได้รับเป็นบุตรบุญธรรม สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาระดับปริญญาตรี รัฐศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และระดับปริญญาโท พัฒนาบริหารศาสตร์บัณฑิตจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ จากนั้นเข้ารับราชการดำรงตำแหน่งต่างๆอาทิในอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม ผู้อำนวยการกองอัตรากำลังและส่งเสริมสมรรถภาพกรมการปกครอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ช่วยปลัดกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นราธิวาส ภูเก็ต และนครราชสีมา อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รองปลัดกระทรวงมหาดไทย และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับแต่งตั้งเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยคนที่ สามสิบสอง หลังเกษียณอายุราชการนายพงพยมยังคงทำหน้าที่ช่วยเหลือทางราชการโดยการถ่ายทอดประสบการณ์ และอบรมบ่มเพาะข้าราชการ ในการทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข โดยเป็นคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ อาจารย์ประจำหลักสูตรของส่วนราชการต่างๆนายพงษ์พยมได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก มหาวชิระมงกุฎ และตติยจุลจอมเกล้าวิเศษ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางมันธนาวาสภูติ มีบุตรีสองคน